โอ้ยโอ้ยโอ้ยฟ้าฟ้านั่นจะรอดไหมนั่น ป้าป้าที่เฮ้ย ห่วยเลย โอ้ย เมื่อเช้าก็ลูกบอลไปแล้วนะลูก อย่านะก๊อกนี้เก็บไว้แจงเกาะเก็บไว้ นี่เลยครับ เดี๋ยวรอละป้าป้าป้าโอ้ยหักเทียหักป้าป้าป้าเฮ้ยเฮ้ยเลยเลย จกโอ้ยโอ้ย โอ้ยเอา พี่เล่น สวัสดีครับ สวัสดีตอน บ่ายแก่ๆนะครับผม สวัสดีจุ๊บแจง วันนี้พาจุ๊บแจงมาถูเสาเหมือนเดิมนะครับผม หนูยืนรออะไรลูก แต่วันนี้ผมแก้ไขใหม่แล้วนะครับผมแก้ไขฝักบัวนะครับพอดีว่าฝักบัวออกเดี๋ยวผมจะเปิดน้ำให้แจงเล่นนะครับ นี่นะครับผม ผมคิดว่าฝักบัวไม่ปลอดภัยนะครับ ผมก็เลยเอาเป็นอย่างนี้เลยก็แล้วกันนะครับผม ออกสองทางก็พอนะครับอ่ะ เอากินน้ำแล้วนะครับผม เอาใกล้ๆกันแล้วกันนี่ โอ้ เยี่ยมมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวอีกรอร้านวัสดุเขาเปิดนะครับเดี๋ยวจะ เตรียมเทพื้นนะครับผม จับแล้วจับสีฟ้าๆแล้วนะครับ ถูไปก่อนเล่นลูกแจงเร็ว ตอนนี้ร้อนมากนะครับตอนนี้ ก็ตอนแรกก็เสียวว่าฝนจะตกนะครับผม ก็มีข่าวดีอีกหนึ่งข่าวนะครับคือ ตามิตรเพิ่งมาเล่าให้ฟังว่าพ่อโยนี่นี้มาถูเสาชอบถูมากนะครับผม ถูแรงมากเลยนะครับผม วันแรกวิ่งหนีนะครับวันที่สองถึงจะยอมถูนะครับ แล้วก็เมื่อเช้าแม่หมวยก็ถูเสาด้วยนะครับผม โอ้แจง มาถูเร็วก่อนเร็ว เดี๋ยวลองเปิดสดๆดูนะครับผม นี่นะครับเปิดแรงสุดนะครับผม น้ำแรงมากนะครับมาแจงมา เนี่ยแค่เข้าไปอยู่ในเสาก็ผมว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับ ก็สองอีกอันหนึ่งก็ไปทางโน้นนะครับอีกอันหนึ่งก็มาทางนี้ แล้วก็อีกตรงกลางก็ พุ่งขึ้นไปแล้วก็ลงเสานะครับผม ว่าแบบนี้มาแจงมา เนี่ยเดี๋ยวผมต้องพามาทางนี้นะครับ มาจกมานี่มา จกมาถูเสากันแล้ว มา นี่เลยครับออกไปสามทางครับผม <laughs> ช่างแจ็คนะครับช่างแจ็คทำนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะ ให้แจงอยู่ตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยแก้ไขกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ถูไปว่าแจง น้ำเปิดสดนะครับผม โอเคเลยนะครับผม ก็หลายๆคนอยากได้นะครับเพราะว่าแจงทำให้เห็นแล้วนะครับว่า เอา ทำอะไรล่ะเอายก กินน้ำแบบใหม่นะครับ ถ้าใหม่มาแล้วนะครับ โอเคจะได้ไม่ต้องเปิดให้กินนะแจง โอเคมากเลยนะครับโอ้ยเนาะ <laughs> เป็นยังไงบ้างลูกแจง อร่อยไหมน้ำนี่ เพิ่งซ่อมเพิ่งทำให้เสร็จเมื่อกี้นะครับผม ก็พาแจงมาเล่นเลยนะครับ รีวิวการอาบน้ำนะครับเปียกแต่หัวนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราจะเพิ่มเติมไปอีกนะครับผมเดี๋ยวอันนี้ลองใช้ดูก่อนนะครับ ดูนะครับโอ้ถูกใจแจงนะครับ ถูกใจแจงเลยนะครับ ก็น้ำนะครับทำไมเราถึงเปิดกล้าเปิดทิ้งนะครับ เพราะว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยฟ้านั่นจะรอดไหมนั่น ป้าพี่พี่เฮ้ย ห่วยเลย โอ้ย เมื่อเช้าก็ลูกบอลไปแล้วนะลูก อย่านะก๊อกนี้เก็บไว้แจงก๊อกเก็บไว้ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผมคิดไว้เสมอนะครับ ว่า ผมเลยเอาฝักบัวออกนะครับ เพราะว่าทั้งจุ๊บแจงทั้งแม่หมวยนี้เวลาเราเปิดน้ำให้เราต้องเฝ้านะครับผม เนี่ยต้องต่อไปโอ้ เดี๋ยวผม ดูระยะก่อนนะครับ เดี๋ยวก็เราจะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ตรงนี้นะครับตรงแฉะๆตรงนี้ทั้งหมดนะครับผม เนี่ยเราจะลาดปูนทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้เราจะลาดหนาหน่อยเผื่อในอนาคตเราจะทำเป็นถังน้ำนะครับผม เราจะเผื่อไว้เป็นถังน้ำนะครับ แล้วก็เราจะลาด จากนี่นะครับลาดลงไปต่ำๆนู้นเลยนะครับผม ทางนู้นเราก็จะ เทพื้นลงไปอีกนะครับเทพื้นตรงนี้อีก เดี๋ยวรอป้าโอ้ยหักแท้หักป้าเฮ้ยเฮ้ยเลยเลย จอกโอ้ยโอ้ย โอ้ยเอา พี่เล่นเคลียร์หน่อยสิ เอา โอ้ยเอามูลอุ้ยปุ้ยเลยทีนี้เอา ถอยมาถอย โอ้ มีอย่างเดียวคือท่อเหล็กนะครับผม ผมมัวแต่พูดเรื่องเมื่อกี้มัวแต่พูดเรื่องเทพื้นนั่นนี่เมื่อกี้นี่ ว่าจะลาดไปตรงนู้นตรงนี้ เรียบร้อยนะครับผมโอ้น้ำพุแล้วนะครับนี่ ของแท้แล้วไหมล่ะ นี่ไม่มีหักแล้วทีนี้มวยมัดได้ มัดได้มวยมัดได้พี่ <laughs> ฮะ ใช่ใช่ก็พูดพอดีนะก็โดนได้แต่ยิ้มนะก็โดนก็เสื้อแดงๆนะครับได้แต่ยิ้มนะ <laughs> โอเคไม่ต้องเพิ่มเติมใช่ไหมพี่ ฮะ ไม่ต้องเพิ่มเติมแล้วทีนี้โอเค เอาอย่างนี้เลย จุ๊บแจงจัดให้นะครับผม ดูสิครับ <laughs> โอ้ ไม่มีอะไรหักนะครับแม่มวยก็มัดได้นะใช่ไหม มัดได้ใช่ไหมนี่ ต่อไปนะครับไม่มีอะไรหักแล้วนะครับมัดได้สบายๆเลยนะครับ นี่น้ำตกของเรานะครับน้ำตกในเสานะครับ <laughs> โอ้ อ่ะเดี๋ยวดูจุ๊บแจงจะทำยังไงต่อไม่ถูกหาอะไรหักเยอะหาอะไรหักจะได้นะดิ โอ้กินน้ำนะครับ คุณครูของเราได้แต่ยืนมองนะครับ <laughs> เอาตะโกนไว้นู่นไม่ได้อีก เอาไปเก็บแล้วนะครับ โอ้ นี่นะครับจัดให้ตลอดนะครับไม่เคยขัดใจนะครับ กินน้ำบนที่สูงนะครับคือแบบนี้นะครับกินน้ำนะครับ นี่ ใครอยากโดนน้ำก็ต้องมาถูเสานะครับผม ใช่ไหมพี่ <laughs> คิดว่าเอาฝักบัวออกไปแล้วจะไม่เล่นแล้ว แต่ก็เล่นจนได้ <laughs> ไปไหนอีกนี่
กลับบ้านเนาะกลับไปเอาวัว
คุณรู้สึกยังไงครับกับจุ๊บแจงวันนี้นะครับ
จุกแจงพังอย่างเดียว
ฟังอย่างเดียวใช่ไหมครับเมื่อเช้าก็ซัดลูกบอลแตกไปแล้วนะครับเมื่อเช้า
เรียบร้อย ลูกบอลน่ะ
ลูกบอลใหญ่อะเนาะ
เป็นไรใจ
เรียบร้อยอะเนาะขนาดน้อยๆอะเนาะตุ๊ช
โอ้
ก็คิดว่าแต่เขาจะวิ่งไปเตะเนาะ
<laughs>
เขาวิ่งไปซัดเลย
เอาหน่อยวิได้เอาท่อไว้ในข้างใน
ไหนท่อไหน
ท่อน้ำ
ท่อน้ำไหน
ไม่ได้ไว้ข้างใน
ตอนแรกผมบอกให้เอาไว้ในเสา เขาก็เอามาข้างๆเนาะ อีกอันหนึ่งเดี๋ยวเจาะไว้ในเสาก็ได้ เอาขึ้นไปเจาะไว้ในเสานะพี่ เจาะไว้ข้างในเสานี่นะ
ไหนเจาะ
นี่เสาถ้าเราทำอีกก็ไม่ต้องทำแล้ววะ อย่างนี้ก็พอแล้วมั้งนี่
พอแล้ว
นี่
เจาะไว้ในซอยตรง
นี่เวลาถูก็น้ำมันก็โดนเนาะ นี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้จุ๊บแจงพังทุกอย่างจริงๆเลยRIP ให้กับRIP ให้กับท่อวันนี้นะครับ ถูไปแล้ว มันไม่ถู
ไม่เจาะ มือถือจนเป็นทาง
บ่ ไม่มวยถูจนนะครับถูสวยมากผิวสวยมาก ฮะได้แต่ยิ้มนะครับพวกเรา ยิ้มแบบแห้งๆนะครับ โอ้น้ำอย่างนี้มันอร่อยป่ะพี่
มันก็เหมือน
ฮะ
แม่แม่
เหมือนแม่นปะ
เหมือนแม่ไม่กินกับแบบนี้แหละ
ไม่กินนะครับเล่นนะ
เล่นแบบนี้แหละเอาใส่นั่น
เวลาฉี ดน้ำให้ก็อ้าปาก
อาปากรับ
กินตลอด
กินตลอด เหมือนกัน
เหมือนกันนะครับผม กินยาเป็นอะไรเมยกว่ามาไหม เมยกว่ามาไหม มาอยู่ตรงนั้น
นี่
อยู่ข้างบนคิดไม่เอาดิ ไม่กล้าขี่ไปเมื่อก่อนกล้าขี่ไปอยู่มันไม่มีต้นกล้วย หญ้าเพงโกล่านะปีนั้นขี่มวยไปกินหญ้าดิข้างบนน่ะนะ แต่ปีนี้เขาปลูกต้นกล้วยไว้เยอะไม่กล้าขี่ไปกลัวไปไม่ถึง กลัวไปถึงแค่ต้นกล้วยนั่นแหละแล้วก็ต้องกลับ แน่นอน ไหม แน่นอนต้นกล้วยแน่นอนยังไงก็ต้นกล้วย คุยกับ
มาเขามีกี่ตัว
10
เยอะ รถเขาก็เอามาด้วยเหมือนกัน
โอเค เดี๋ยวจะปิดน้ำนี่แล้วฉีดน้ำให้เล่นก่อนนะครับผม จกหาอะไรอีกนั่นนะ ที่สุดในรุ่นนะครับผม วับ ถูไปก่อนแล้ว จก โอเคครับผม <laughs> กินตลอดได้ในน้ำ
มันกินเลย
กินทำไมกินน้ำดีเนี่ย
มันกินน้ำซับเนาะ อันนี้น้ำซับ
วับนั่น ไปดูหน้า นี่ ชอบมากนะชอบมาก ปึ๊บ หาของเล่นได้หน่อยไม่ใช่อะไร หาของเล่นอยู่ หักไปหมดแล้วไม่มีอะไรเล่นแล้วแจ้ง ปึ๊บ โอ้ มีหันมามองได้มีเลตาได้ มีเหลือกตามามองพวกเราได้พี่ ทีนี้สบายไปไหนก็ได้ทีนี้ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องห่วง ถูไปเลยใช่ครับผมหัวหน้า ถูไป วับเอาท่อมาหักวับ
ว่า
นี่ยังไงล่ะเจ้าพ่อ
โอ้ อ๋อนี่เหรอ
เอาปีน ปีน
นี่เอาขาหลังปีน
มาเรากำลังปีนมาเดี๋ยวรอดูเลยรอเลย
นี่นี่นี่ นี่เอาขาหลังปีน
<laughs> ไปจกนะ ป่ะโอเคได้เวลาไปแล้วนะครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับผม บ๊ายบายบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย <laughs>